คุ้มคุ้มคุ้ม บะหมี่กี่ก้อนก็ได้
ใช่
50 บาท
แต่ถ้าเกิน10ก้อนก็คือต้อง
ต้องเอาจานมาเองใช่ไหม
ตามมาเอง
อ่ะเอาจานมาเอง
ใส่เคฟอนได้เลย
ครับ โหไม่ได้กินอะไรอย่างนี้มาค่อนข้างนาน มันเพิ่มความฉ่ำให้กับเส้นบะหมี่มันจะกินง่ายที่จริงกินไปแค่เนี้ยมันก็พออันนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นมื้อปกติพอดีมากมีความสุขมากๆ50 บาทเราก็อิ่มได้แล้วโคตรคุ้มครับผม ทุกคนครับวันนี้ผมพีทแหละครับอยู่ที่ซอยเรวดี 7ครับผมตรงข้ามกับซอย 6 เลยฮะบะหมี่ร้านหนึ่งน่าสนใจนะคือเขาบอกว่า50 บาทเนี่ยกินกี่ก้อนก็ได้ชอบมากครับกับอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยว50 บาทแต่มีข้อแม้ว่าต้องกินที่ร้านเราจะใส่กี่ก้อนก็ได้ขอขอบคุณแฟดแล้วกันพอดีเห็นโป้งมากินใช่ป่ะแล้วก็เฮ้ยเหมือนชี้พิกัดความคุ้มค่ามาให้แล้วนั้นใช่ป่ะวันนี้เรากินเท่าโป้งแล้วกันเนอะไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้เท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่ บะหมี่กี่ก้อนก็ได้
ใช่
50 บาทสั่งยังไงครับผม
ก็สั่ง1ก้อน2ก้อน3ก้อนบางคนก็10ก้อนแต่ถ้าเกิน10ก้อนก็คือต้อง
ต้องเอาจานมาเองใช่ไหม
ตามมาเองใช่
อ๋อแต่เป็น10 ก้อนนี่ยังมีใจยังใส่ได้อยู่
ยังใส่ได้แค่10ก้อนถ้วยที่ร้าน
เต็มที่ด้วยร้านใส่ได้แค่10 ก้อนแต่ว่าถ้าอยากกินมากกว่า10
ใช่
ก้อนเนี่ยให้เอาจานมาเอง
ใช่
แต่ที่สำคัญเนี่ยต้องกินให้หมดนะเราอยากกินกี่ก้อนให้กินให้หมดครับอ่ะเอาจานมาเอง
ใช่ค่ะ
ใส่เคฟอนได้เลย
ครับ นี่หม้อนี่จาน เอาเท่าน้องแล้วกันเนอะน้องกินไปกี่ก้อนนะ25อ่ะกิน25ก้อนแล้วน้องวันนั้นเห็นน้องกินแล้วแบบเราอยากกินมากนะผมใส่กากด้วยนะใส่กากด้วยโอ้โหแบบน่ากินมาก ดู โอ้ผมรู้สึกว่า50 บาทเอาไว้แบบให้คนที่แบบมีงบจำกัดแล้วกันนะแล้วอยากกินแบบอิ่มๆคุ้มๆก็แวะมาแต่วันนี้เดี๋ยวผมให้เกินแน่นอนเดี๋ยวผมให้55 บาทเลย
50 บาท50 ตังค์
แต่ถ้ากลับบ้านก็จำกัดแค่4ก้อน
อ๋อถ้ากลับบ้านนี่ให้แค่4ก้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามากินที่ร้านอะกี่ก้อนก็ได้
ใช่
แต่ถ้าเกิน10ก้อนเราจ่ายมาเอง
ใช่แล้วมีคนแบบขอเพิ่มหมูแดง
น่าสนใจมาก มีคนหมูแดงเสียตังค์ไงเพิ่มไง
ก็ หมูแดงนี่เราก็เพิ่มถ้าพิเศษหมูแดงก็คือเพิ่มอีก10 บาท
ถ้าพิเศษหมูแดงเพิ่มอีก10 บาท
ใช่ใช่ค่ะ
เอาหมูแดงพิเศษคิดไปเลยบะหมี่50หมูแดง 5,000 ปึงแต่อันนี้เอาความคุ้มค่าแล้วแต่คนนะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ย50 บาทเราก็อิ่มได้แล้วโคตรคุ้มครับผมนะ มาแล้วฮะมา70 บาทเราเริ่มมาเลยดีกว่า โอ้โหไม่ได้กินอะไรอย่างนี้มาค่อนข้างนานนะ คุ้มนะพูดถึงนะ50 บาท เรากินไปก่อนนะเดี๋ยวแบบพอเริ่มเลี่ยนเขาใส่น้ำหมูแดง
เขามีน้ำหมูแดงให้ด้วยตักเองใช่ไหม
แต่น้ำซุปที่นี่ผมชอบนะครับอร่อยครับ มันหวานจากกระดูกเขาเนี่ยแหละเนี่ยหมูไปเปื่อยเนี่ย อร่อย
ไม่ใช่ใช่เอาไม่เอา
ขอลองดูนิดนึงก่อน
เนี่ยน้ำเขา น้ำราด
หวานๆหอมๆครับ
อันนี้คือชิมแล้วชอบหรือไง
ใช่ใช่
ปกติพี่พีชกินไม่ค่อยราด
ไม่มันต้องกินนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ยตอนบะหมี่ที่เขาลวกมาให้ผมเนี่ยเขาไม่ได้ คลุกซอสเขาแบบใส่น้ำมันอย่างเดียวไงไม่ได้มีรสชาติอะไรเยอะมันก็แบบอยากให้มันมีความเค็มความอะไรสักนิดนึงแต่อันนี้พอดีมันเป็นกลิ่นของบะหมี่แล้วก็ให้มันมีรสชาติสักหน่อยนะครับ
เออแล้วพูดถึงว่าถ้าเราสั่ง25ก้อนแบบเนี้ยแต่กินหลายคนได้ไหมหรือว่า
ไม่ได้เลย
คนเดียวใช่ไหม
งั้นคนเดียวดิ ไม่งี้ร้านเขาก็เสียเปรียบดิอย่างนี้บางคนมาเสีย50 บาทมาหารกัน ทุกคนครับจานที่เขาขาย50 บาทเดี๋ยวนี้คนมาสั่งแบบ50 บาทเอาจานใหญ่มาเองสั่งอย่างนี้30 ก้อนแล้วมากินกัน6 คนไม่ได้ ต่อ1 คนครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขายถูกอยู่แล้วอย่าไปโกงเขาเลยนะครับอย่า โคนเกี๊ยวครับ เมื่อกี้จะโกยครับเอาบะหมี่แบนก็กลับมาจานเท่าเดิมเหมือนไม่ได้เริ่มใหม่แล้ว เดี๋ยวขอนิดนึงมาเติมต่อ ใส่นิดนึงครับเพราะว่ามันเพิ่มความฉ่ำให้กับเส้นบะหมี่มันจะกินง่ายครับ
อันนี้คือเยอะเกินไหม
แต่ อันนี้เรียกว่าฉ่ำพอฉ่ำไปอ่ะ มันจะเลี่ยนแต่ว่าพอไม่ใส่เลยมันก็กินยากนะครับ ความจริงแค่นี้ก็อิ่มแล้วปะ
หลังจบ
โอ้
มีอะไรเพิ่ม
ถ้าเป็นผมนะเลยอิ่มนานแล้ว เอาผม3ก้อนก็จุกกันนะ
จุกเลยอ่ะ
ใช่3ก้อนนี่คืออยู่ทั้งวันนะ
แก้นะจ๊ะถ่ายอยู่เปล่า
ถ่ายอยู่ครับ
ครับ
ถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่ครับ
ขอถ่ายรูป
ได้ครับถ่ายอยู่
ลูกชายชอบเลย
โอ้ขอบคุณครับมา
ลูกชายชอบป้าเลยเดี๋ยวถ่ายไปให้เขาดูหน่อย ขอโทษนะคะรบกวน
ได้
ง่ายไหมครับไม่ได้ครับ
ไปกินได้นะครับป้า50 บาทเองกี่ก้อน
กินทุกวันเลย จริง
จริงเหรอครับ
จริง
กี่ก้อน
สองก้อนเอง
คุ้มไหมป้า ว่าคุ้มไหม
คุ้ม
เดี๋ยวก่อนครับ
จ้าดูคลิปทุกวันเลย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
จ้า
โอเคนะมันไม่ได้กินยากครับมันเป็นเหนียวนุ่มปกติครับ ผมให้คำว่าคุ้มคุ้มคุ้ม
เคยแข่งไหมบะหมี่ อ๋อเคยดิเป็นอะไรนะตอนนั้นพี่กันปะจอมพลัง
คิดถึงว่ามันคือความสุขครับตอนได้แข่ง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
วงการนี้ก็ตั้งแต่อายุ18ดีกว่า
กินอย่างนี้มา25 ปีเพิ่งมาเบาปีหลังๆวะ
โอ้ยเบาไปเยอะเลยครับคนบางคนถามว่ากินทำไมถึงแบบ กินน้อยไม่ใช่ว่าผมกินน้อยลงครับกินชีวิตปกติเนี่ยผมก็กินเยอะแหละแต่ไม่ได้เยอะเท่ากับถ่ายเทปหรอกนะครับแล้วว่าพวกเราเนี่ยเวลาเรากินปกติเนี่ยมันก็แค่แบบกินแค่อิ่มนะครับใครที่อยากกินเยอะก็เอาเลยครับกินกันเลยครับผมขอให้มีความสุขแล้วกันแค่เราชอบเรากินเนี่ยให้มีความสุขแค่นี้มันก็เรียกว่าอร่อยแล้วเดี๋ยวปัญหาเรื่องฟันอะไรมันก็จะตามมาหลายๆอย่างใช่ช่วงนี้ก็อาศัย save ตัวเองไปหาร้านรีวิวเพื่อให้คนดูของกินที่มันคุ้มค่าอร่อยดีกว่าบางทีก็ถูกบางทีก็อะไรครับก็ฝากคนดูด้วยแล้วกันแต่ว่านานๆก็จะมีมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อิ่มแล้วว่ะอิ่มแล้วว่ะ อันนี้เริ่มเล่นเส้นแล้ว
เริ่มคุยแล้วติดคุยแล้วเริ่มติดคุยแล้ว
แล้วเริ่มไม่กินแล้วเริ่มเล่นเส้น
เริ่มติดคุยแล้วเริ่ม
เริ่มเคลียร์ไปเคลียร์มา
รู้สึกแบบเกียดกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาแต่เอาเราก็ต้องยอมรับนะที่จริงกินไปแค่เนี้ยมันก็พอแล้วอันนี้หมายถึงว่าถ้าเป็นมื้อปกติ เพราะคือพอดีมากมีความสุขมากๆแต่หลังจากนี้ถ้าไปกินไปเรื่อยๆ แม้จะหมดนี้จะกินเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยไม่ใช่ความสุขแล้ว มันเป็นความฝืนแล้วแต่ว่ามันกินได้มันกินได้ทุกคน แต่ก่อนที่ผมจะถ่ายเทปร้านนี้ผมถ่ายอีกร้านหนึ่งแล้วผมก็มาเดินทางมานี่เลยผมกินข้าวไป7 จานแล้วครับตามสั่ง7 จานนะ เอาอีกจานนึงได้ปะ
ให้กินจานนี้ให้หมดก่อนค่อยพูด
อิ่มแล้วว่ะอิ่มแล้วว่ะ
จะหมดแล้ว
กูเกลี่ยมารวมกันหรอกแผลมันก็เยอะเหมือนเดิม แต่พอไม่ได้กินแบบเยอะๆมานานมันก็รู้สึกเหมือนกันนะ ตึงท้องเหมือนนะ
มอหดแต่พอ
ขอบคุณมาก
หมดแล้ว
ถ้าใครอยากจะมาร้านอิ่มจุกบะหมี่เกี๊ยวนะครับนั่งกินที่ร้านเนี่ย50 บาทสั่งกี่ก้อนก็ได้นะถ้ากลับบ้านเนี่ยได้เต็มที่แค่4 ก้อนนะครับแต่ถ้าเป็นจานของที่ร้านเนี่ยใส่ได้แค่เต็มที่แค่10 ก้อนถ้าอยากจะกินเกิน10 ก้อนเนี่ย ก็เอาจานมาเองและที่สำคัญนะครับคือกินคนเดียวนะต้องกินคนเดียวนะครับผมร้านอิ่มจุกเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง4 ทุ่มนะครับหยุดทุกวันเสาร์นะแวะมาได้ที่เรวดีซอย7นะครับมาได้เลยนะครับก็บอกเลยว่าความคุ้มค่าเนี่ยสำหรับผมวันนี้ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากมากจริงๆนะครับมาลองดูแต่อยากให้กินได้หมดนะกินแค่พอดีอิ่มได้บางคนก็มากิน5ก้อน6ก้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็50 บาทก็คุ้มแล้วนะครับความคุ้มค่าแวะมาได้เลยครับอิ่มจุกครับเรวดีซอย7ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับผม